เฮ้ยมันได้รถมันได้รถ
อย่ามาด้วยเอ้าตะกี้กูหันมือขึ้นแล้วนี่
ไอ้เบนอยู่ไหน
ผมนั่งรถกับมันไป
มาเอามาเอามาเอามันมาเอามันมาเอามันมา เอามันมากะ
พี่ผมนั่งรถมันเป็นคนขับ
อุ้ยใครยิงปืนวะ
นี่ไงนี่ไง
เบสเบสระวังเบสเบสระวังเบส
จูกกับพี่ผมจูกอยู่ผมจูกอยู่
ยิงมันไปยิงกัน
ผมจูกอยู่ผมจูกอยู่ จูกอยู่จูกอยู่
มาเบสมาเนี่ยมาเนี่ย
เอากูได้อะเอากูได้อะ
เอาดิ เอาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ
เฮ้ยจนกูมันจนกู
เฮ้ย โดนปีวะ
เออช่วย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 
มาชุบวัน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 
โอเคครับเพื่อนมันน่าจะวิ่งมาแล้วล่ะทุกคน
ต่อมาดึงพี่หน่อยต่อมาดึงพี่หน่อย
เพื่อนมันอยู่มาร์กเหลืองนะ
กระสุนปีหมดพอดีอะหน้าสุดท้ายอะ
เฮ้ยรถไหลมาจนอ่ะ
ยิง แม่น มันนอกพอดีไง
เฮ้ยกูยิงอีโบดกทำไม damage บ่เข้าวะงงมากเลย
เดี๋ยว ขอหน่อย ขอแบบสะใจหน่อยเนี่ย บังอาจมึงบังอาจ
ไอสัตว์แย่งรถกูไอ้เหี้ย
ตั้งหน้าตั้งตามาเอารถเลยของมึง
เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงขวามือ เบสขวามือ
หน้าผม
ไป สีเดิมสีเดิม
หลังกับแป้งหลังกับแป้ง
นั่นละ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ซ้ายมือออมซ้ายมือ หลังไปซ้ายมือ ไปเลยสามตัวเข้าเลย
เหี้ยไม่ตายวะ
เชมาเนนมา
ผม
โอ้โหเฮ้ยหน้ามืด
หลังก็
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลูกสองลูกสองลูกสองแล้วมาลูกสองพี่เอกลูกสอง
โอ้โหวะมันไม่กี่ตัวกันแน่วะ
ดอกแหมหม้อ
ศพผมมีหนึ่งตัวกำลังมา
อยู่ตรงไหนตรงนี้ต่อตรงมือเหรอ
เออตรงผมเลย
พี่ใกล้ๆเลย
ไม่ใช่ปืนอะไรไม่รู้ยิงโคตรแรงเลย
ไประวังซ้ายขวาขวาขวามันอยู่หลังกำแพงขวา มาละมาละชิดละชิดละ สวยสวยสวย เออเอาตายเอาตาย
ตัวมีตัว
กูนี่มันโหลมนุษย์นี่หว่า ตะขวาพี่
เออมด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 
เจอปีกูเจอปีกู กูนี่มันโหลมนุษย์ไอ้สัส
เราต้องชุบแล้วมั้ง เสาตรงนี้แล้วเล่นเลย เปิดปุ๊บตายเลยนะ ไปวงเลย
นี่ได้หัน
เข้าก้นวงเนี่ยวิ่งไปเล่นเขาลายมัน
ไปมา
เข้าไปเล่นเขาลายมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
เขาต้องเล่นบ้านนี่วะบ้านเสือไล่เนี่ย สองตัว
ไม่มันบอดี้ยิงมึงเว้ย สวยสวย
ตัวเดียวตัวเดียว
ในปีไรนี่ไหน ไรนี่ปีไรนี่ไร
ไปเลยไปเลยไปเลย แฮมตัวหนึ่งแฮมตัวหนึ่ง
หมดละหมดละ
หมดละตายหมดละ
หมดหรือยัง
หมดละ
มันนอกอยู่เนี่ยตายยังตายได้ละ
กุญแจวะเนี่ย โอเค มันมาต้องเห็นละ เต็มลำรถ
เอาเลยมาจิ้มแล้ว
อุ้ย
โอ้ก้นกาเพื่อนเพื่อนก้นกา เออโดนเม็ดหนึ่งก็ดีวะ
มันล่ากันมาล่ามาไล่กันโอเคเขาหาตี
จอแล้วไปจอแล้วจอแล้ว เออ เออไปทำกันแล้ว เอากันนี่ไปเอากันนี่เอากันนี่เอากันนี่ แมงมดแหม อุ้ยไม่อุ้ย เปข้อมันเร็วกว่าเพื่อน เขาอยู่ในวงเขาอยู่ในวง มันอยู่กันโคตรโล่งอ่ะ
เปียกนี่คนเลยแถวๆนี้คนหนึ่ง
โอเคโอเค
ลองนะลองนะ
ตัวล็อก
สองอยู่นั่น รอวงกินมา วงจงมา เพื่อนกูยังยิงนอกก็แล้ว